สวัสดีครับ ผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดเดินป่านะครับ ชุดนี้จะเป็นงานขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ10 ล้อนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน อบคืนไฟ2 ชั่วโมงนะครับ ชุดที่1นะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดเหน็บนะครับ เป็นมีดเหน็บใบ 12.5 นิ้วนะครับ ใบกว้างสุด 2.4 นะครับ เล่มนี้สันจะอยู่ที่ 7 มิลนะครับ เป็นผิวอบชุบนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงดำตัดทองนะครับ เล่มที่2นะครับ เป็นมีดเหน็บใบ 12.5 เหมือนกันนะครับ สัน 7 มิล ใบกว้าง 2.3 นะครับ เล่มนี้ ด้ามจะเป็นไม้พยุงลายนะครับ ชุดที่2นะครับ ตัวนี้จะเป็นมาเซเต้นะครับ ตัวนี้เป็นมาเซเต้รุ่น 13 นิ้วนะครับ ใบ 13 นิ้ว ใบกว้างสุด 2.3 นะครับ สันจะอยู่ที่ 6 มิล ด้ามจะเป็นไม้พยุงนะครับ เป็นผิวอบชุบเหมือนกันนะครับ มาเล่มที่4นะครับ เป็นมาเซเต้ใบ 13 นิ้วเหมือนกันนะครับ สันจะอยู่ที่ 6 มิล ใบกว้าง 2.3 นะครับ ด้าม 5.5 นะครับ เป็นไม้พยุงดำนะครับ ชุดนี้เปิดขายที่ 1,000 รวมส่งนะครับ จากปกติราคา 1,200 นะครับ วันนี้ลดราคาเหลือ 1,000 รวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจปิดเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ